น่ะเป็นพวงอยู่พี่น้อง เป็นพวงบักใหญ่ เบิดพวงนี่สิว่าเข้าห้องน้ำซะบ่ <laughs> พุ้นน่ะ ได้แล้ว เก็บแต่กะคุ <laughs> แต่กะคุเฮาบัดนี้ กะคุน้อย กะคุน้อยได้หลายปานใดครับ ได้หลายบ่ ได้หลายบ่นี่ โอ้ย เอาขวดออกเถอะ ได้กะคุไปบัดนี้ เมือแล้วบ่ เมือได้แล้วบ่บัดนี้
เมือได้แล้ว
เมือได้แล้ว ไปหิ้ว หิ้วกะคุเมือบ้านเฮาบัดนี้ ไป
เสื่อกสิ
เอาเสื่อกนำ โอ้ เอาเสื่อกนำ นี่อันตอนปลาแดกหน่อยนำเด้อ พี่น้อง เฮากำลังสิเดินทางไปเก็บบักม่วงอยู่สวนจ้ะ บักม่วงสดๆ ใหม่ๆ จากต้นเลย มื้อนี้อยากกินส้ม มื้อนี้กินส้ม เบิ่งๆ คนพาไปเอาบักม่วง ปั่นก่อนหมู่แล้ว <laughs> ปั่นก่อนหมู่แล้ว สิมาเก็บบักม่วงสดๆ เลย <laughs> ใส่ ใส่ต้นบักม่วง ใส่ลูก ต้นไหน เอาต้นไหน
เอาต้นนี้
ต้นนี้ เอาต้นนี้บ่ โอ้ย อันนั้นมันบักม่วงมันเน่าตัวลูก พูดบักม่วงเฮา นี่จ้ะ พามาชมบรรยากาศท้องทุ่งนาอีสานบ้านเฮาจ้ะ มันเน่าแล้วลูก กินบ่ได้ครับ กินบ่ได้ เอาถิ่ม อู้ น้องปั๊บ ปั๊บสิพาอันแม่มาเก็บบักม่วง แม่ว่าอยากกินส้มว่าซั่น ลูกเราเลยพามา <laughs> ไปบ่นี่ เฮ้ย ต้นผุนบ่ลูก แม่นอยู่บ่ แม่นต้นผุนบ่ ไปเฮา ไป พาแม่ไปเอาเนี่ย เฮ้ย อยากกินบักม่วง อะ ไปแล้วบ่นี่ แล้ว แล้วจ้ะ อันนี้บ่อเพิ่นเลี้ยงปลา เลี้ยงปลา เลี้ยงปลา มีปลาธรรมชาติอิหยังก็มี ให้ต้นนี้บ่ลูก ต้นนี้บ่ โอ้โห นี่เลย นี่ นี่พุ้นน่ะ ดกบ่พี่น้อง ดกบ่ หน่วยหลายกว่าใบ <laughs> หน่วยหลายกว่าใบบ่นี่พุ้นน่ะ เอาหมากได้ลูก เอาหมากได้ลูก หมากได้วะ ฮะ เอาหมากได้ เอาหมากได้ เอาพาแม่เก็บเนี่ย เฮามาเก็บบักม่วงไปให้นี่ เก็บบักม่วงเลยพุ้นน่ะ ป๊าด ดกขนาด ดกขนาดพี่น้อง กะเพรา ไปผัดกะเพราตอนแลง นี่เอาจักหมากสองหมากกะสิหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะ มาเก็บ มาเก็บกันเลยบัดนี้ น่ะเป็นพวงอยู่พี่น้อง เป็นพวงบักใหญ่ เบิดพวงนี่สิว่าเข้าห้องน้ำซะบ่ <laughs> พุ้นน่ะ โน้มลงมา โน้ม
ไม่ได้
พี่
ไม่เอาที่เป็นน้ำหน้า
ได้แล้วจ้า พี่ ได้กินส้มแล้ว มาลักบักม่วงเพิ่น <laughs> ม่วงอยู่สวนนี่แหละจ้ะ <laughs> เพิ่นเอาไว้กินสุก แต่ว่าหมากบ่งามนี่ แม่กบสิเอาไปกินบักส้มจ้า เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวมาพ้อกันนะจ๊ะ เฮ็ดแจ่วก่อน เฮ็ดแจ่วก่อน
ใส่กระปุก
อ่ะ น้องปั๊บ โชว์เลย โอ้โห น้องปั๊บได้บักหลายหนึ่ง <laughs> โชว์เลย
ใส่กระปุก
กระปุกได้ลูก เอา นี่ได้มา เอาไม้เด้อ มันเหลืออยู่นี่ เอาไปใส่กับ ไปใส่กระคุไว้ ได้แล้ว เก็บใส่กระคุ <laughs> ใส่กระคุเฮาบัดนี้ กระคุน้อย กระคุน้อยได้หลายปานใดครับ ได้หลายบ่ ได้หลายบ่นี่ โอ้ย เอาขวดออกเถอะ ใส่กระคุไปบัดนี้ เมือแล้วบ่ เมือได้แล้วบ่บัดนี้
เมือได้แล้ว
เมือได้แล้ว ไปหิ้วกระคุเมือบ้านเฮาบัดนี้ ไป
เชือกสิ
เอาเชือกนำ โอ้ เอาเชือกนำ ไปเมือบ้านเฮาบัดนี้
เชือก
บ่เอา
เอานี่นำ
ไปเมือบ้านเฮาบัดนี้พี่น้อง ได้แล้ว พ่อใหญ่เพิ่นได้อันบักม่วงแล้วบัดนี้ สิไปกินส้มแล้วบัดนี้ พ่อใหญ่เพิ่นอยากกินส้ม <laughs> เจอกัน เจอกัน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มาพบกับแม่กบพาจวดจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้แม่กบพาจวดจะพามากินบัดนี้เลย บักม่วง บักม่วงสดๆจ้ะพี่น้อง สดๆจากต้นเลยที่อันแม่กบไปเอามาจากอันต้นกับน้องปั๊บวังใดนี่จ้ะ ไปเอามาจากสวนจ้ะ อยู่อันทางหลังพุ้นล่ะจ้ะ ทางอันสวนอยู่ไฮ่นาจ้ะ ไปเอามาใหม่ๆ โอ้ย ประสดคักพี่น้องจ้ะ มีแต่สิไปกินทั้งต้นแหละมันจังสด สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้ะ พุ้นน่ะ สดๆใหม่ๆ อันนี้คือสูตรแม่กบแล้วจ้ะ สูตรแม่กบก็คือว่า เอาน้ำแข็งมาใส่ เอาน้ำแข็งมาใส่ให้มันกรอบ ให้มันกรอบ ให้มันแบบกินง่าย กรอบแซ่บ ส้มแบบว่าสิบ่ส้มแหลมสิบ่ส้มแบบปีดป้าสิบ่ส้มประมาณนั้นค่ะคือว่าเคล็ดลับนี้ค่ะเอาไปใช้ได้เลยจ้ะส้มแซ่บส้มเย็นๆส้มจวดๆหวานๆจังหน่อยแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋านี่เลยถาดบักใหญ่ <laughs> แมงวันนำมันได้กินกับปีนำ แมงวันนำผลถาดบักใหญ่ มาแล้วจ้ะ นี่เลยนี่เลย กินอยู่หลังบ้านแซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องมาบัดนี้จวดเลยเนาะพี่น้องเนาะน้ำจิ้มแม่กบนี่คือว่าใส่พริกหน่วย ใส่พริกหน่วยใส่อันปลาแดกใส่อันกะปิใส่แบบข้าวคั่วหอมๆมันบ้านเฮานี่แหละจ้ะ มาเริ่มกินเลยมาแล้วจ้ะมากินนำกันเด้อกรอบๆสิกรอบส่ำใดพี่น้องจ้ะ หวาน หวานเย็น ไม่สิบ่ <coughs> โอ้ยไอ้มันสิผสมแล้วพี่น้อง บวกกับ เจียวปลาแดก เขาบอกมองอย่างพี่น้อง มองกระสอเขาบอกฮะเห็นปะ มองกระสอ <coughs> มันถึงทางตาบอก <laughs> มันก็เจ้ากินมาพี่น้องผ้าราด น้ำจิ้มไหมค่ะเทราดเลย แต่แม่กบใส่สูตรนี้เลยจ้ะ เพราะสันบ่จวดนี่พี่น้องมีอันตอนปลาแดกหน่อยน้ำเด้ง แกน กรอบ ฝานออกไหมจ้ะเนื้อมันแตก มันเต็มที่แล้วมันเหลือแต่เสียเฮิมจ้ะ เฮิม ภาษาอีสานเรา เฮิมแปลว่า มันกำลังจะสุกงอมๆ <laughs> นี่จ้ะ ปลาแดกน้อย ปลาแดกน้อยจ้ะพี่น้อง มานำ ตรงข้างกัน มาเด้อพี่น้อง กินนำกันหลายๆคนแซ่บเนาะ บักพริกหน่วยใส่ นั่นน่ะ เอาสิครับผม <laughs> น้ำหัว <laughs> โอ้ยพี่น้องเห็นเลย เอาไหมเอาไหม <laughs> โอ้คืออัน กินไปเป็นมากคือไอ้บัวไล่เนาะไปเนาะ ถ้าน้ำแข็งมันจะกรอบ
จับเอาอยังเฮ็ดจังซั่นบ่แม่นหมา
อืม
เขาเอิ้นจับ
อืม
กล้าโทษใจ กล้าเข้าใจ ใครพูดไม่เพราะ ใครพูดไม่เพราะไม่ให้ดาวเลยเด้อ
ม่วงกรอบกรอบ เฮิม ม่วงเฮิมก็มีมันเข้าแกนแล้วแม่จ้ะ
ไอ้กาบ่เคยเห็นหาม่วง
เข้าแกนแล้วตอนนี้
ไอ้กาเหี่ยว
บ่ทันกินบักม่วงอันอ่อนเนาะ
กาเหี่ยวใส่ออกจังซั่นล่ะ
อืม
เออเติมพลังจับกินยับ
อืมกินแล้วมันหยุดบ่ได้แม่จ้ะ มันหยุดไม่ได้มันแซ่บไปหน่ะ ม่วงแกน อืม แค่แถว <laughs> อืม
แม่ลบ TikTok ไป ติ๊กไม่ได้ลบ TikTok ถิ่มนะแม่เราลบแอปแคปขาดนะแม่ เอา TikTok มันลบอ่ะ
อืม
แม่มันลบไปเลยไง TikTok มันลบได้ไงโอ้ละแม่
พริกหน่วยใส่น้ำพี่น้องกลับเลยจ้ะ
บ่มีหาเก่า
ปลาแดกตอนหน่อย
เต็มเลย
ยั่วๆ อ้ำอ้ำอ้ำมาจ้ะ
แม่
คำต่อคำเลยจ้ะ มันจะบ่ได้มันจับ เจ้าปลาแดก
แม่
เด็กๆเล่น เสียงกองเชียร์หลาย <laughs> เสียงกองเชียร์พี่น้องจ๋า ลูกหลานหลายเด้อ เย็นๆกรอบๆ
ยกแขนขึ้นเวลาเล่นสไลเดอร์น่ะมันค่อยบ่พับแขนแขนค่อยบ่หัก
กินเป็นเปียง เปียงแล้วมากินหมากเนาะบัดนี้แฮงแซ่บพี่น้อง จัดจักหน่วยบ่ <laughs> จัดจักหน่วยบ่จ้ะ อันนี้น่าจะเฮิมแล้ว เฮิมแบบ พอฝานออกมามันสิกรอบๆมันแตกเนื้อมันสิแตก มันกรอบหลายแต่มันเฮิมมันสิสุกแล้ว จัดมานี่เลย
ย่างไปเอาว่า
ไปเป็นหน่วยอะ แบบเพื่อนกินเป็นเปียง
ยกแขนขึ้นเวลาเล่นสไลเดอร์น่ะมันค่อยบ่พับแขนแขนค่อยบ่หักย่างไปเอาว่า
เปียงแล้วมากินหมากเนาะบัดนี้แฮงแซ่บพี่น้อง จัดจักหน่วยบ่ <laughs> จัดจักหน่วยบ่จ้ะ อันนี้น่าจะเฮิมแล้ว เฮิมแบบ พอฝานออกมามันสิกรอบๆมันแตกเนื้อมันสิแตก มันกรอบหลายแต่มันเฮิมมันสิสุกแล้ว จัดมานี่เลย ไปเป็นหน่วยอะ แบบเพื่อน <laughs>
ยกแขนขึ้นเวลาเล่นสไลเดอร์น่ะมันค่อยบ่พับแขนแขนค่อยบ่หัก
อันนี้แห้งส้ม ส้มก็เฮาอัน ให้มันแข็ง แห้งจืนจ้ะพี่น้อง
ไม่กล้าเอาอุลตร้าแมนลงไป
ข้างหน่อย กินจนข้างหน่อยเนาะพี่น้อง <laughs> ติดลมกินส้มตั้งแต่แดดออกจนว่า แดดห่ม
เราก็เตรียมตัวไปทำกับข้าวกิน
ตื่น เที่ยงๆเนาะง่วงนอนเนาะ จัดเลย สวง เอาละพี่น้องเนาะ เอาซ้ำนี้เนาะจ้ะกินพ่อหายอยาก กินพ่อหาย จวด แซ่บอีหลี กินไปเพิ่นไป จ้ะ ตั้งแต่กับเป็นกำลังใจให้แม่กบเนี่ยนะจ้ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้แม่กบเนี่ยนะจ้ะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนไผเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ วันนี้แม่กบก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ้ะเนาะ เจอกันคลิปใหม่เจอกันคลิปหน้าอัปเดตคลิปหน้าจะเจอกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ